ครับสายสายท้องฟ้าอึมครึมอึมครึมครับผม ก็ได้เลี้ยงควายครับผมเลี้ยงควาย เลี้ยงควายอยู่ ก็เลยได้มารีวิวต่อครับผม เลี้ยงควายเลี้ยงควายคนเลี้ยงควายครับคนเลี้ยงควาย ตามภาษาชีวิตบ้านๆครับผม นี่ครับคือสถานที่เลี้ยงควายเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเด้อ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ มันก็เลยดูว่าเอออย่าอุดมสมบูรณ์ นะครับ เนี่ย มันก็หลังจากที่ว่าตอนช่วงเช้าๆปล่อยมามันก็จะพากันกินอยู่ประมาณนี้นะครับ เลยสักพักมันก็ถึงเวลามันรู้เวลาของมันเอง มันก็จะเดินกลับคอกเดินกลับฟาร์ม ไปหากินน้ำ เสร็จแล้วมันก็นอน ถ้านอนไปก็นู่นแหละครับประมาณเอ่อสามสี่โมงเย็น ถึงเวลาได้เวลามันก็จะลุกขึ้นมา พร้อมที่ว่าจะออกหากินต่อครับผมก็คือว่าผมได้จัดสรรเวลาให้มันให้มันลงตัว สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะ คือว่าเรา ฝึกเราสอนให้มันรู้เวลา รู้เวลากินรู้เวลานอนนะครับ มันก็จะรู้ตัวของมันเองนานๆไปแต่มันจะเกิดอาการเคยชิน พอถึงเวลามันก็ จะไปของมันเองนะครับเนาะ ถ้าว่าเราไม่ทำแบบนี้เราจะเลี้ยงทั้งวันมันก็ว่ากันง่ายๆมันก็ จะเหนื่อยแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรามันก็จะไม่ได้พักผ่อนบางครั้งกลางค่ำกลางคืนมียุงมีอะไรรบกวน หรือว่ามี เป็นพวกแมลงพวกอะไรมารบกวนมันมันก็ไม่ค่อยจะได้นอนสักเท่าไหร่นะครับเนาะเราก็ต้องให้มันมาพักผ่อนตอนกลางวันหลังจากที่ว่ามันได้กินอิ่มหนำสำราญแล้ว มันก็จะได้พักผ่อนนะครับ เป็นเวลาไป เราก็ต้องจัดสรรเวลาให้มัน มันรู้ครับมันรู้มันไม่ใช่ว่ามันไม่รู้นะครับผม มันรู้อยู่ครับว่าเออ ถึงเวลาออกถึงเวลาเข่าตอนไหน คือว่า ผมได้ฝึกได้หัดมันไว้ครับผม นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย นะครับ เพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับผม ครับชีวิตของคนเลี้ยงควายเนาะนะครับก็ เป็นอย่างที่เห็นครับว่าวันๆทำอะไรทำอะไรนะครับผม เมื่อก่อนผมเลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวนี่ผม ฝึกสอนให้มันเหมือนเหมือนควายนี่นะครับเหมือนควายนี่แหละ ให้มันรู้เวลา แต่วัวนี่มันจะรู้กว่าควายที่ว่าตอนสมัยที่ว่าผมเลี้ยงพอถึงเวลาเนี่ยผมจะเรียกมันมาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่างเงี้ยครับผมเอาเรื่องจริงนะครับเนี่ยมันก็พากันมาเลยครับมันก็จะวิ่ง มาคอก มาบ้านของมัน มันก็ เข้าบ้านมันแล้วมันก็นอนนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันฝึกฝนได้ครับแล้วแต่ตัวเรา จะให้เวลากับมันมากน้อยขนาดไหนนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ